จะเกิดอะไรขึ้นหากแต่งตัว 3 แบบนี้ขึ้นชมนิทรรศการที่หอศิลป์กรุงเทพต้องบอกก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วนี่เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับเรื่องของการใช้พื้นที่อย่างผิดวัตถุประสงค์ซึ่งพ่วงมาด้วยปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่การแต่งกายอย่างเดียว
ช่างกล้องมือหนึ่งอีกมือด้วน
ซึ่งจริง ๆ แล้วพื้นที่บนชั้นนิทรรศการหลักใช้ในการจัดแสดงผลงานศิลปะให้ผู้ชมได้รับความรู้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับการแต่งกายอย่างไรล่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังผ่านตัวอย่างแรกชุดครุยรับปริญญา แน่นอนว่าก็ต้องมาพร้อมกับการถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเดี่ยวหรือว่าถ่ายกลุ่มก็ตาม ซึ่งอาจมีการกีดขวางทางเดินเกิดขึ้นได้ก่อให้เกิดการรบกวนการชมงานต่อผู้ชมท่านอื่น ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่อย่างผิดวัตถุประสงค์นั่นเอง ตัวอย่างต่อไปชุดแต่งงาน เช่นเดียวกับชุดครุยที่อาจมีการถ่ายภาพเกิดขึ้น และที่สำคัญนั้นชุดแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่มีความพะรุงพะรัง และสามารถก่อให้เกิดความเสียหายต่อชิ้นงานและนิทรรศการได้ ดังตัวอย่างที่เห็นที่สามารถที่จะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่รวมทั้งไปเกี่ยวโดนคนอื่นแบบนี้ด้วย
เอาใหม่
และตัวอย่างชุดสุดท้ายชุดคอสเพลย์การแต่งตัวเป็น character ต่างๆเนี่ยอาจดึงความสนใจของผู้ชมท่านอื่นไปได้ แทนที่จะเป็นการดื่มด่ำไปกับชิ้นงานศิลปะและนิทรรศการ แบบนี้เนี่ยอาจทำให้บรรยากาศการชมงานของผู้ชมทุกท่านเป็นไปอย่างไม่ดีนักใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะฉะนั้นการให้เกียรติศิลปินและผู้จัดได้นำเสนอชิ้นงานและนิทรรศการได้อย่างเต็มที่คือจุดประสงค์หลักของพื้นที่นี้ และเพื่อสร้างบรรยากาศดีๆในการชมงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับบ๊ายบาย